กราบสวัสดีนะครับผมก็กลับมาพบกับสอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีกันอีกแล้วนะครับ ครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหาที่ว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ อยู่ๆนะครับเสียงลำโพงก็ไม่ออกหายไปเลยครับ เปิดยังไงก็ไม่มีเสียง นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาแก้นะครับผมด้วย สาม วิธีนะครับง่ายๆเลยนะครับ วิธีแรกนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมมาที่ Search ตรงนี้ครับ แต่ถ้าไม่มีก็คลิกขวา ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Search ก็จะเจอนะครับ หรือถ้าอยากให้ขึ้นแบบผมนะครับ คลิกขวาตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ Search Show Search Box นะครับ หลังจากนั้นพิมพ์ไปเลยครับ Device Manager ครับ เนี่ยครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ Device Manager พอมาที่ Device Manager ให้เรามาที่ตรงรูป ลำโพงนะครับ เขียนว่า Audio Input and Output นะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับ แล้วมาที่ Speaker ครับ ก็คือลำโพงเรา ให้เรากดคลิกขวา แล้วก็กด Update Device นะครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมมาที่ Search Automatically for Device ตรงนี้ต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ เขาจะ เขาจะทำการ Search Driver ของเรานะครับ อัปเดต Driver แบบอัตโนมัติ แต่ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ พอ search ตรงนี้เรียบร้อยนะครับเขาก็ทำการนะครับ ตรวจสอบอัปเดต device ให้นะครับ หลังจากนั้นกด Close ถ้าทำวิธีนี้แล้วลำโพงยังไม่มีเสียงอีกนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมทำวิธีเดิมเข้ามา Device Manager นะครับ คลิกขวาครับ มาที่ Property ครับผม แล้วก็มาที่ Driver ครับ ให้คุณผู้ชมมาตรง Rollback Driver นะครับ ก็คือกลับย้อนกลับไปใช้ Driver ตัวเก่าที่ใช้งานได้นะครับ ถ้าเราอัปเดต Driver ไปแล้วเนาะ กด Rollback นะครับ เขาก็จะกลับไปใช้งาน Driver ที่ใช้ใช้งานได้นะครับ อันนี้นะครับ พอกด Rollback เรียบร้อยนะครับ ก็กดโอเคได้เลย แล้วก็ลอง test ได้เลยครับ ว่าลำโพงของเรามีเสียงกลับมาไหมนะครับ ก็หรือทำเสร็จแล้วก็ลอง restart หนึ่งรอบนะครับ แล้วลอง test ว่าลำโพงเรามีเสียงขึ้นไหม แต่ถ้ายังไม่มีเสียงอีกนะครับ ให้คุณผู้ชมมาตรงนี้ครับ มุมล่างนะครับ เป็นรูปลำโพงนะครับ คลิกขวาครับ มาที่ Sound ครับ อ่า แล้วก็มาที่ Playback ครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ มา มาสังเกตดีๆครับว่า speaker ของเรามีติ๊กถูกอยู่ไหม ถ้าไม่มีนะครับ ให้คุณผู้ชมคลิกขวาครับ แล้วก็ set as default device ครับ แล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมลองเปิดเสียงนะครับ ว่ามีเสียงออกจากลำโพงหรือเปล่านะครับ เพียงแค่นี้เองครับผมลำโพงคุณผู้ชมก็สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วครับ ถ้าทำตาม สาม ขั้นตอนนี้นะครับ ผมเชื่อเลยว่ายังไงต้องได้สักวิธีหนึ่ง แต่ถ้ายังไม่ได้อีกนะครับ ผมแนะนำเลยครับ น่าจะเป็นที่ฮาร์ดแวร์หรือเจ้าตัวลำโพงในเครื่องของเรานะครับ น่าจะมีสายขาดหรือลำโพงมีปัญหาแน่นอน อันนี้ต้องไปเช็คที่ร้านนะครับ แต่ที่ผมสอนอันนี้เป็นส่วนซอฟต์แวร์นะครับ ที่หลาย ๆ ท่านเป็นนะครับ อาจจะเกิดที่ driver มั่ง หรืออาจจะเกิดที่การเซต default ที่ลำโพงเราไม่ได้เซตค่า default เอาไว้นะครับ ก็เลยทำให้เสียงไม่ออกลำโพงนะครับ บางท่านเคยเชื่อมกับ ลำโพงบลูทูธแล้วไปเซตค่า default เป็นค่าเริ่มต้นของลำโพงบลูทูธ แล้วคราวนี้มาถึงลำโพงที่เราใช้งานจริงๆ ก็ไม่ได้ เป็นค่าเริ่มต้นก็เลยอาจจะมีปัญหาตรงนี้ได้นะครับ ก็ลองนำสามวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ถ้าได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ถ้าได้ผลก็ยินดีด้วยครับ แต่ถ้าไม่ได้ผลผมก็จะหาวิธีเพิ่มเติมมาช่วยคุณผู้ชมกันอีกนะครับ ก็ยังไงก็ขอดู feedback กันด้วยนะครับ ถ้าดูคลิปวิดีโอนี้แล้วเนาะ โอเคครับ ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปวันนี้ สวัสดีครับ